คุณคุณสุชาติครับเท่าเท่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันก็จะมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติบางคนที่อาจจะดูมีผลงานเนี่ยแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดใช่ไหมครับ
ก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงไม่นานก็คงมีอะไรออกมาให้เห็นหมดนะครับผมบอกแล้วว่า ภาพดูดีอ่ะพี่
ครับอืม
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่คุณอาจจะยังไม่เห็นนะ
อืม
อ่าถูกไหมครับ
โดย โดยเฉพาะคนที่เหมือนกับมีข่าวบ่อยๆมีข่าวทุกวันนี่ก็อาจจะมีปัญหาอะไรเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะที่ที่คุณสุชาติบอก
พี่การสร้าง การสร้าง การสร้างวาทกรรมการสร้างภาพการพูดอะไรออกมาดูดีเนี่ย
อืม ครับ
ใจมันต้องด้านด้วยนะพี่
อ๋อครับ
โอ้โห โอ้โห
เออ
คือถ้าเรื่องข่าวลือที่คุณสุชาติพูดมาตอนคำถามแรกเป็นจริงนี่ จริงๆก็มันน่าจะตรงเป้าหมายนะครับคุณสุชาติจะได้เปลี่ยนหัวหน้าพรรคด้วยมีบทบาทในกรรมการบริหารพรรคด้วยทำไมไม่ไปร่วมมือกับเขาล่ะ
ครับ
พี่ถ้าพี่ประกรณ์กับพี่ พี่กำลัง
ที่วัดครับ ครับ
สู้รบกับใครกลุ่มหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ๆอีกอีกคนหนึ่งมาบอกว่ามาร่วมกันว่าไปทำละไปทำอีกคนพี่เชื่อไหมล่ะ
ครับ อืม ครับ
พี่ คือคือผมบอกตรงเลยพี่ผมไม่อยากสัมภาษณ์ทั้งวันวันนี้ผมสัมภาษณ์รายการพี่ประกรณ์กับอีกรายการหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เหตุผลสั้นๆคือเมื่อวานผมไม่สัมภาษณ์ใครไม่คุยอะไรโทรศัพท์ใครผมคิดว่าผมก็ปล่อยไปธรรมชาติพี่เพราะมันเกิดไปแล้วใช่ไหมมันเป็นอะไรต้องเดินต่อ
ครับ อืมครับ
แต่สิ่งที่ผมได้รับ โอ้เยอะมาก
อืม
คือ <laughs> เละเทะไปหมดอ่ะคือ คือไม่พูดไม่พูดเลยไม่ได้เช่นลายเซ็นอย่างเงี้ยบอกลายเซ็นปลอมเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
อืม
ลายเซ็นที่ผมเซ็นคือลายเซ็นเบิกธนาคารไปดูทุกธนาคารสิครับ
อืม ครับ
ถูกไหมไอ้เงี้ยมันกล่าวหามันแบบ มันมันไม่ใช่คือ
อืม
คือคือลายเซ็นมันคนละอย่างกันแต่ผมเซ็นที่เซ็นเนี่ยมันเซ็นลายเซ็นเบิกธนาคารลายเซ็นในแบงก์
ครับ ครับ
ถูกไหม อืม
เขาเอ่อเมื่อวานมันมีอีกอีกประเด็นหนึ่งที่คุณเอกนัฏพูดเนี่ยก็คือว่า มีกลุ่มทุน จีนเนี่ยลงขันล้มเขาเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จริงไหมครับผม
พี่มันก็ของปลอมทั้งนั้นแหละพี่
ครับ
ของปลอมทั้งนั้นเนี่ยใครจะพูดอะไรก็ได้ผมอยู่ในพื้นที่ไม่ผมจะไม่รู้พี่ว่าใครทำอะไร
อืม ครับ
เดี๋ยวมันเขาบอกพี่แล้วสิ่งที่พี่เห็นมันจะไม่ใช่หรอกสิ่งที่ใช่พี่จะไม่พี่จะอาจจะเห็นเร็วๆเนี่ย อ่า
อืม ครับ
คือมันไม่ใช่มีใครล้มใครใครผิดว่าตามผิดของข้อกฎหมายพี่
ได้ครับ
อ๋อ
แต่พี่ลืมว่าผมอยู่พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ย
อ่าครับ
ซึ่งก็อาจจะโยงกับผมเนี่ยไม่รู้จักบริษัทนู้นเสียมีมีมีปัญหากับกลุ่มทุนเขาแบบบ้าจะรู้จักใครทั้งคนพี่
ครับ
รู้จักจากนักการเมืองท้องถิ่นที่มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดจากข้าราชการในจังหวัดนั้นๆมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ชุด
ครับ
ชุดเฉพาะกิจอ่ะ
ครับอืม
เออก็ผมบอกแล้วผมไม่ก้าวล่วงแต่เดี๋ยวอันไหนผมสักวันเดี๋ยวพี่ก็จะเห็นเองอ่ะว่าใครทำอะไรไว้มันก็จะกลับไปเองหมดอ่ะ
ครับแสดงว่าคุณสุชาติกำลังบอกว่ารู้ข้อมูลดีเพราะว่ามีการส่งทีมเฉพาะกิจเนี่ยไปจัดการโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ภาคตะวันออกทั้งนั้นซึ่งเป็นพื้นที่ที่คุณสุชาติช่ำชองอยู่
คือบางทีผมไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวไม่ได้ไม่ได้ก้าวล่วงหรือไปโทษเจ้ากระทรวงนะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
ครับ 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 ครับ
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า มีชุดสุดซอยแต่มีชุดอีกชุดหนึ่งตามมาทำอะไรก็ไม่รู้อีกชุดหนึ่ง
อืม
ไอ้ชุดนั้นผมไม่รู้ว่ามาจากไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ถูกไหม
อ่า ครับ อ่า ซึ่ง
นี่เหมือนพร้อมทำงานในตำแหน่งนี้
คือซึ่งซึ่งซึ่งคุณสุชาติเนี่ยก็คือทราบว่ากำลังจะมีการมาร้องเรียนแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้พร้อมทำงานตำแหน่งนี้แต่ว่า มันไม่ได้ว่าพูดถึงเรื่องตำแหน่งว่าใครจะไปอยู่ตำแหน่งไหนแต่กำลังบอกว่า
ครับ
ผมก็อายตัวเองเพราะคนที่มาฟ้องเนี่ยพวกผู้ดำเนี่ย
ครับ
เขารู้ว่าผมอยู่ในพรรคนี้กระทรวงนี้
อืม
แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้พี่ผมทำไม
ครับ อ่า ครับ แสดงว่าเร็วๆนี้จะมีเรื่อง อ่าแรงๆ
ก็คงก็คงมีเพราะว่ามันก็มีหลายคนเขาก็
แดงขึ้นมาใช่ไหมฮะ
มันก็รู้ในวงกว้างหมดแล้วนะแต่ว่าเขาแค่ยังไม่เป็น
ครับ อืม
ยังไม่เป็นคดีความกันเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ฉะนั้นก็ต้องดูดูกันต่อไปแล้วก็น่าจะศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆนะฮะ
แต่ว่าเจ้ากระทรวงอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ เจ้ากระทรวงอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่า
ครับ
มันก็มี ตัวตนมี มีหลักฐานเอางี้ผมก็หลักฐานให้ผมผมก็มายุ่งอ่ะผมผมไปว่าเองผมไม่ไม่ใช่ตำรวจผมบอกอย่างนี้
ครับ
ครับ
โอ้โห คือคือคือมีคนเอาหลักฐานมาให้คุณสุชาติเลยนะ
เอาผมบอกว่าเขามาคุยผมด้วยผมบอกผมไม่ยุ่งกับผมเดี๋ยวหาผมไปแกล้งเขา
ครับ อ่า
ไปไปว่าไปว่าคดีกันเองผมบอกอย่างนี้
อืม ครับ
อืม ครับ
จะจะมียกธงขาวยอมแพ้กันก่อนไหมครับศึกนี้หรือว่าไปกันจนสุดทาง
คือจริงๆผมจบไปนานแล้วนะพี่
ครับ อืม
นี่เมื่อวานเนี่ยผมนั่งฟังจนผมมีความรู้สึกโอ้โหนี่ โอ้สุดยอดจริงๆผมยอมรับเลยพูดแต่ละพูดแต่ละอย่าง
อ่า ครับ ครับ
ครับผม
เพราะผมไม่ได้ว่าอะไรเขาเลย
ก็คือ ครับ ครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่า อ่า ที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดนั้นไม่เป็นความจริง แล้วก็ภาพที่สร้างเนี่ยกำลังจะถูกเปิดเปิดเผยแล้วว่าไม่ได้เป็นอย่างที่สร้างนะครับ
คือ คือพี่มันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ความจริงคือความจริงดีกว่าพี่อืม
ครับ ครับ
เออ เราไม่พูดไม่ใช่ว่าเราผิด แต่เราไม่พูดเพราะเรามีความรู้สึกว่ามัน
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรออกมาพูดให้ให้ประชาชน รับทราบในเรื่องความปัญหาในบ้าน
ครับ
แต่บังเอิญถ้าเราไม่พูดปุ๊บทุกคนก็หาว่าผมผิด
อืม
ด่าผมก็เละไปหมดทั้งประเทศ
ครับ
อืม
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 ครับ
โอเค
งั้นต้องรอดูว่า
แล้วเราเองอ่ะบอกตรงเราก็ไม่มีโซเชียล
ครับ
เราไม่มีทีมจ้างโซเชียล
ครับ
ไม่มีทีมไปคุยกับสสฝ่ายค้านให้ไปขุดคุย
ครับ
อาผมคำพูดหนึ่งนะมีคนโทรมาบอกผมมาสองวันก่อน
อืม ครับ
เขาให้เช็คผมว่าผมทำอะไรในโรงงานไหนบ้างผิดอะไรบ้างไม่รู้ว่าใครเช็คแต่มีคนพูดมาอย่างเงี้ย
อืม
ผมถามผมผมจะทำอะไรชีวิตผมไปดูสิผมทำอะไรอาชีพอะไร
ครับ อืม
อันนี้มันมันคืออะไรอ่ะถูกไหม
ครับ อืม
คือหมายหัวเล็งเป้าคุณสุชาติด้วยอืม
ครับ
อ่าวันอภิปรายงบประมาณก็มาอ้างอิงไอ้สติ๊กเกอร์ที่ทำกันสามสี่หมื่นแผ่นไม่รู้ใครไปติดก็บอกว่าเนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์ผมลูกน้องผมไปเอาไปรับกากพิษผมก็ถามกลับไปที่รถไอ้คันนี้ที่ผมดู
ครับ
มันดำเนินคดีกันไปต้องสองปีปิดโรงงานไปแล้วอย่างเงี้ยเอาเรื่องเก่ามาพูดแบบ
ครับ อืม
บันทึกคดีกันอย่างเงี้ยมันไม่ถูกถูกไหม
ครับ
อืม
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 ครับ
แสดงว่าในมุมของคุณสุชาตินี่ก็คือมีมีขบวนการเล่นงานคุณสุชาติอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้พี่ผมพร้อมอยู่แล้วชีวิตผมเกิดมาเยอะผมไม่กลัวอะไรหรอก
ครับ
เอาความจริงคือความจริงใช่ไหม
ครับ ครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ก็ก็กำลังจะบอกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งทำหรือไปสร้างภาพว่าดีเป็นบวกยกตนข่มท่านเนี่ยจริงๆก็จะมี คนมาเปิดโปงเหมือนกันนะครับ
มัน มันไม่พูดดีกว่าพี่ที่ผ่านมา
ครับอืม
มันไม่พูดดีกว่าเพราะมันไม่เกี่ยวกันมันเป็นเรื่อง
ครับ
ไม่เรื่องในบ้านนะพี่ตัว
ครับ
แล้วจริงๆเราให้ความเคารพซึ่งกันและกันมาตลอดแล้วก็ผมก็สัมภาษณ์มันสองสามอาทิตย์ที่แล้วว่า
ได้ครับ
เราไปด้วยกันดีๆอย่าอย่ามีอะไรกันเลยแล้วก็
ครับ
แยกย้ายกัน ด้วยด้วยด้วยความเป็นมิตรเหมือนเดิมแค่นั้นยังไม่ได้มีอะไรกัน
อืม ครับ
ครับ ยังเหลือไมตรีสุดท้ายให้
อ่า
อ่า
จากกันด้วยดีนะ
ก็ก็คือว่าพร้อมพร้อมจะคุยคุณขิงเขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมคุยถ้างั้นก็ช่วยรับสายเขาด้วยนะครับ
<laughs>
คือก็ก็คุยอาจจะคุย ก็คุยในสิ่งว่าก็ต่างคนต่างหยุดแค่นั้นเอง
ครับ
ถูกป่ะ
อ่า
แล้วก็ปล่อย ปล่อยมันเป็นเรื่องของทางใครทางมันไปแค่นั้นเองพี่
ครับ
อืม